อ้อยมันตรง อ้อยมันน้ำหนักมันดี
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมมือเก่านะครับ ช่องเกษตร rungnirun นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ การขึ้นอ้อยนะครับ รถคีบนะครับ เป็นของ L45 นะครับ รถ6ล้อเป็น HENO เมกานะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ เครื่อง210นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอเข็นได้อยู่ประมาณ ที่เคยใส่มาเต็มที่เลยครับ อยู่ประมาณ18 ตันนะครับ ใส่มากกว่านี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวกระทะแตกครับยางระเบิดนะครับ นี่ครับ โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์คนขับรถอ้อยครับ นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับโชเฟอร์นะครับ
<laughs>
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเลี้ยงอ้อยอ้อยตรงมากครับ เที่ยวนี้น่าก็อยู่ประมาณ18 ตันได้ครับ ดูจากสายตานะครับ หลักเป็นนะครับ เพราะว่าเที่ยวที่ผ่านมานะครับ ก็ ขนาดนี้ครับ18 ตันนะครับ เป็นอ้อยยอดนะครับ หลักเป๊กยาวมากครับ ดูรอบๆคันนะครับ นี่ครับ HENO เมกานะครับ HENO เมกา210นะครับ FJ นะครับ พูดถึงว่าคันนี้ครับใส่เยอะมากนะครับ18 ตันนะครับ เป็นอ้อยยอดนะครับตอนนี้ครับขอนแก่นนะครับ เต็มเป๊กแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรถคีบนะครับ L45 นะครับ L45 นะครับ หลักเป๊กยาวมากครับคันนี้ใช้นะครับ อ้อยทำเป๊กเอานะครับ เป็นอ้อยยอดนะครับ อ้อยยอดอ้อยน้ำหนักโคตรดีครับ น้ำหนักดีด้วยครับ เป็นอ้อยขอนแก่นนะครับ พันธุ์ขอนแก่นนะครับตอแรกนะครับ อ้อยยอดนะครับ โชเฟอร์กำลังเก็บอ้อยอยู่ครับเนี่ยครับ ทีมงานนะครับ ตัดอ้อยนะครับ นี่ครับ โชเฟอร์คีบอ้อยครับ <laughs> โชเฟอร์คีบอ้อยครับเนี่ยครับ เป็นโชเฟอร์ประจำรถนะครับคันนี้ครับ เนี่ยครับ ฝีมือคีบอ้อยนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า L45 กดทุนช้าครับ นะครับ ไม่เร็วเหมือนไอ้รถหมู่ฟอร์ดนะครับฟอร์ดจะไวกว่านะครับ นี่ครับ คิดว่า ไม่เต็ม <laughs> คีบไม่ได้ครับ ดูคีบไม่ได้ครับ ดูโชเฟอร์นะครับ ผมถ่ายปั๊บเกงปุ๊บเลยครับ ไม่กล้าคีบครับ อายกล้องครับ นะครับ เอาแล้วครับ เต็มกำนะครับ เพราะว่าไฮดรอลิก ขุดทุนมันช้า L45 ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เอาไปใส่นะครับ สับใบออกก่อนนะครับ ใบเยอะมาก น้ำหนักเยอะมากครับ อันนี้ครับเป็นอ้อยยอดนะครับ น้ำหนักดีครับ เนี่ยครับ ก็นี่ครับ เต็มเป๊กนะครับ ประมาณ 18 ตันนะครับที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวไงตอนออกจากไร่เดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ